เต็มแบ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 ม
You can put. Oh my god, I'm not pure. โอ้ย I'm always pure.
ฮ่าฮ่า ก็คือโดยปกติแล้วนะคะ โรงเรียนถังซานปาจงอ่ะเขาจะให้เราแบบออกมากินข้าวข้างนอกได้แค่วันเดียว ก็คือตอนเที่ยงวันพุธ ปกติเราจะไปแบบอ้ายฉิงหายแบบไปห้างอะไรเงี้ยไปกินข้าวแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราแบบมาเป็นสตรีทฟู้ดนะ ก็คือค่อนข้างที่จะมาแปลกใหม่ ก็มาอยู่ที่นี่แบบค่อนข้างนานแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยได้แบบสำรวจอะไรเท่าไหร่นี่ก็เป็นโอกาสดีที่เราออกมาข้างนอกออกมาสำรวจ ออกมาเดินแบบพวกสตรีทฟู้ดอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้มือนั่นน่ากิน
ไม่เงี้ยไม่เงี้ยไม่ ไหนโอ้ โอ้จ๋าจีจ๋าจี ขั้นมา จะขั้นนะคะ
ยำ
เนี่ยอุ้ยมียำทุกคนมียำด้วย แบบสามารถตักเองได้แบบนี้ มองไม่เห็นอะ
ไอ้ไป You I want to eat that มาแล้วทาง
那你带我们去吧。
ได้นะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยไหม
好吃吗อ้าวไม่สนใจ好吃吗อันนี้ยังไม่ชื่อ หน้าตอนยังไม่ชื่อเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวชื่อแล้วจะสดใสเอง โอ๊ยเจ็บ กินเข้าปากปุ๊บ หน้าเปลี่ยนเลย เฮ้ย หน้าเหมือนเดิม อร่อย กินกันนานก็คือทุกคนหยิบกันหมดแล้วหยิบได้แค่อันนี้เห็ดเข็มทอง
โอ้ถามจริงกูจะกินอิ่มจริง อือ
เพราะเธอเป็นคนสุ่มสาม
โอ้โห
ขอโทษเดี๋ยวเช็ดให้เดี๋ยวเช็ดให้
หนูเป็น
หมอเอวมา
หกแล้วก็เช็ดได้นะคะ ไม่เป็นไรล้มแล้วก็ลุกใหม่หกแล้วก็เช็ดได้ไม่เป็นไรนะคะ
แต่ขออย่างเดียวยาวีม
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ถึงช่วงนับเขาเรียกว่าอะไรคิดเงินนะคะ
โอเคค่ะนี่ของฉันนะคะ
อามาของเจียหุยนะคะคุณเดียนะคะ
อันนี้นะครับ เนื้ออะไรวะ
8 8ค่อย
888 หยวน แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเส้นๆ2 หยวนรวมกันเป็น10แล้วก็น้ำซุปอีก2ก็เป็น12แล้วก็อันนี้13
14 15 16 17นะคะ อันนี้ไม่รู้ค่ะ แต่เอาเป็นว่าประมาณ20
ก็มีน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าคงจะให้ฟรีนะคะแต่เยอะ
2หยวน
เอ้ยอันนี้ห้ามลงแล้วอันนี้มีคำหยาบ
เดี๋ยวสแกนเดี๋ยว
อ๋อ
ติดติดให้ติดติด
ตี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 ทั้งประโยค แล้วก็อันนี้ก็น่าจะประมาณ20นิดๆค่ะโอเคค่ะ
คนต่อไปค่ะ คนต่อไปของ
ต่อมาของเธอนะคะ
เรา
มีเนื้ออันนี้ใช่ไหม 8 หยวน
8 หยวน
แล้วก็อันนี้9หยวนโอ้แล้วก็มีสองอันนี้ไม่รู้เท่าไหร่แต่ตีไว้สัก11ประกัน ส่วนอันนี้เท่าไหร่2หยวนที่สามโอ้โห อันนี้กินเหมือน
กินแบบไม่กิน
กินเหมือนนี้ไม่กิน ไปไปคนต่อไปโอ้อันนี้นับยาก
อันนี้ต้องเสียงเซมซีหรือเปล่าคะเสียงเซมซี
เหมือนนะ ไปมีเนื้อปะ
เข้าไป
มีเนื้อ 8 หยวน
มีเนื้อ 8หยวนแล้วก็มีเส้น2หยวนใช่ไหมแล้วก็มีน้ำ2หยวนก็เป็น12หยวน
ใช่
กูยังไม่ได้สั่งน้ำเลย
อ่ะ น้ำซุป
อ๋ออ๋ออ๋อโทษโทษ
เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย12 13 14 15 16 17 18อันนี้ไม้ละ2 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30แล้วก็อันนี้โอของมูหลงน่าจะประมาณ40หยวน
ติดติด คนจ่ายคือ
หันกลับไป
ไม่เดี๋ยวจะให้มันทำงานอยู่ช่วยป้าเขาแลกกับการกินฟรี
ไม่ได้
สตั๊กอยู่ในร้านนี้ ไม่ต้องออกแล้วกูเตรียมบอกเราซื้อ
ครับ
เดี๋ยวมีออกข้างนอกอีกนี่ มีออกข้างนอกไปช้อปปิ้งนี่
หลังนี้เราก็จะไปจ่ายตังค์กัน แล้วก็
ใครจ่าย
จ่ายแล้วก็วิ่งหนี You I 付钱 and I run. If you มั่นมาก like this 有人见有钱
Borrow your money.
Borrow you run วะ
ได้
I 没钱，I 没钱， Please no one borrow, thank you.
นะคะเขาจะเริ่มคิดตังค์แล้วนะคะ ปิงปองปิงปองปิงปองโอ้โห36อ๋อ36
36，你快快付吧。
ติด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 คือคนที่กินน้อยที่สุดก็คือ เขาเอง15 หยวน
โอ้ยฉันกินมากกว่าเธอ10หยวนอะ
เพราะว่าประหยัดไง ดูเขาไม่เชาเมกันนะคะ ทุกคนซื้อไอศครีมกันหมดเลยเจอ กินรสอะไรคะเจ๊
ไม่คืออยู่ดีเขาก็ยื่นทุเรียนมาเราก็ไม่รู้แล้วก็แบบง่ำ
我可以抢蓝色的吗？谢谢。
มันหวานหวานอ่ะ ขอถ่ายมือหน่อยนะคะ อันนี้คือคนซื้อหรือคนชิมอะ
ชิมก่อนแล้วค่อยซื้อ ไม่แต่เขายื่นมาให้ไงแบบ
<laughs> ชิม
ทิ้ง
โอ้โห ไม่เอาไม่ทิ้ง เมื่อกี้เห็นใครแล้วเสียงแก๊บแก๊บทิ้งลงมาตรงพื้น ใครน่ะ อันนี้คือชิมไม่หยุดเลยนะคะ เจ๊เจ๊จะซื้อไหมคะ
ไม่ได้ก็แบบอยากกินสักอันนึงที่มันอร่อย
ชิมนะคะ เจ๊10 หยวนแพงนิดนึงค่ะ นี่ไอติมเนี้ยมันคืออู่ควายแล้วแบบข้างบนมันจะเป็นเลมอน เหมือนกินมาการองเลยมึงอร่อย
ใช่ใช่เหมือน
อร่อยมาก อู่ควายส่วนอันนี้เจลาโต้ที่ทุกคนซื้อมาคือ十块好吃吗ยู
ถ้ากินไข่เครื่องก็
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
บายบาย
บ๊ายบายค่ะ หยุดหมุนได้แล้วค่ะ หยุดหมุนค่ะ หยุดหมุนค่ะ หยุดหมุน หยุดหมุนได้แล้ว
เลิกได้
หยุดหมุน
ก่อน
อันนี้หน้าของคนที่กินไปประมาณ 40 วิ
ปิดมันน่าเยอะนะ
อ๋อ